สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสงครามรัสเซียยูเครนกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงการอัปเกรดคลังอาวุธของยูเครนนะครับที่ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ มากมายเนี่ยมาจากลักเซมเบิร์กนะครับผมหลายๆคนเรียกว่ายูเครนเนี่ยเติมทรูกันมาแบบจัดเต็มเลยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าทางลักเซมเบิร์กเนี่ยเขาสนับสนุนอาวุธอะไรมาให้ยูเครนกันบ้างนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมณปัจจุบันนี้คงปฏิเสธกันไม่ได้แล้วว่าโดรนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของสงครามยุคใหม่มากๆซึ่งบทพิสูจน์เนี่ยก็มาจากสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับทางลักเซมเบิร์กนะครับผมได้มอบโดรน Primoco 1 150 ให้จำนวน 6 ลำนะครับผมซึ่งโดรนอันนี้เองเนี่ยเป็นโดรนเอาไว้ใช้ลาดตระเวนนะครับสามารถบินได้นานถึง 15 ชั่วโมงเลยนะครับเป็นโดรนที่ถือได้ว่าเป็นโดรนขนาดกลางและน่าจะมีประโยชน์ในการช่วยยูเครนเป็นอย่างมากเลยในการลาดตระเวนแล้วก็คอยสอดส่องว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ตอนไหนนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีการมอบรถฮัมวี่ M1114 ให้จำนวนอีก 28 คัน ปืนกล M2 ขนาดลำกล้อง 12.7 มิลลิเมตรอีก 20 กระบอกนะครับ เสื้อเกราะกันกระสุนอีก 5,000 ชุดนะครับผม หมวกเคฟลาอีก 5,000 ใบนะครับ แว่น night vision จำนวน 470 อัน แล้วก็หน้ากากกันแก๊สอีก 22,400 ใบนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมไอ้ตรงเสื้อกันกระสุนเนี่ยรวมไปถึงหมวกเคฟลาก็รวมกันหมื่นชิ้นถูกไหมแบ่งเป็นอย่างละ 5,000 ก็คือเป็นยุทโธปกรณ์ให้ทหารได้อีกถึง 5,000 นาย 5,000 นายนี่เยอะนะครับผมไม่น้อยเลยนะครับแล้วเราก็คงเห็นจากคลิปแล้วเนาะว่าเวลามีไอ้พวกอุปกรณ์ล้ำสมัยอุปกรณ์ดีๆเนี่ยแบบพวกเคฟลาหรือว่าเกราะหนาๆเกราะดีๆอ่ะมันช่วยปกป้องชีวิตของทหารช่วยลดอาการบาดเจ็บได้มากจริงๆเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมรถฮัมวี่ที่มอบให้เนี่ยก็มีการเสริมเกราะพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยเป็นอลูมิเนียมเชื่อมคอมโพสิตขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีเหล็กกล้าช่วยให้ป้องกันการโจมตีจากเหล่ากระสุนพวกกระสุนต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนกลขนาดเล็กหรือรวมไปถึงพวก shrapnel เศษกระสุนจากปืนขนาดใหญ่จากพวกปืนใหญ่แบบนี้ก็สามารถทนได้นะครับผมทนแรงระเบิดได้อยู่ที่ขนาดระเบิด 5.4 กิโลถ้าคิดเป็นแบบ TNT นะครับผมก็ตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะช่วยให้ยูเครนมีความปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญเลยเนี่ยก็คือทางลักเซมเบิร์กเองเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกับภารกิจในการช่วยเหลือทหารยูเครนของยุโรปนะครับผมหรือว่า EUMAM ในการที่จะฝึกทหารยูเครนขึ้นมาด้วยก็จะทำให้ทหารยูเครนเนี่ยมี skill มากขึ้นนะครับโดยโครงการนี้เองเนี่ยตั้งเป้าว่าจะฝึกทหาร 15,000 นายของยูเครนก็ทำให้กลายเป็นทหารที่มีคุณภาพเลยนะครับตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับผมว่าณตอนนี้เนี่ยยูเครนได้รับการสนับสนุนอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับหลายๆคนชอบเรียกกันเติมทรูเติมทรูนะครับผมก็เติมทรูอัปเกรดอาวุธอัปเกรดอุปกรณ์กันขึ้นมาอีกอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับอย่างหมวกเคฟลาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเลยนะรวมไปถึงแว่น night vision อย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยทำไมให้น้อยจังคือมันแพงมากนะครับผมพวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย ก็ต้องให้กันแบบมีจำนวนจำกัดนะครับแต่ก็ถือได้ว่าก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างมากมายแล้วล่ะสำหรับทางฝั่งของยูเครนนะครับผมนี่ก็เป็นการอัปเดตสงครามให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันว่าณตอนนี้มีความช่วยเหลือหรือมีอะไรเกิดขึ้นในสงครามนี้บ้างนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ